สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงครัวลุงอู๊ดที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงทำอาหารอยู่นะคะ เพื่อที่จะทำข้าวกล่อง ลุงอู๊ดวันนี้จะทำกี่กล่องคะ
เก้าพันสอง
อู้ วันนี้จะทำ เก้าพันสองร้อย ทำไมเยอะกว่าทุกๆวันน่ะ
มันเพิ่มขึ้น
นี่ วันนี้นะคะเป็นแกงหน่อไม้ไก่ ใช่ นี่นะคะวันนี้ก็ปริมาณข้าวกล่องเพิ่มจากวันแรกเนี่ย แปดพัน วันที่สอง เจ็ดพันห้าร้อย วันที่สาม เจ็ดพันห้าร้อย แล้ววันนี้นะคะเป็น เก้าพันสองร้อย โอ้โหคือเราก็เมื่อกี้นี้ได้เจอน้องแพรที่มาอยู่ที่ศรีสะเกษมาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ศรีสะเกษนะคะก็ ตอนนี้น้องออกไปช่วยอพยพคนเพราะว่าน้ำเนี่ยเมื่อวานนี้มัน มันขึ้นมาถึงเอวแล้วเนอะในโซนที่อยู่ใกล้น้ำมูลนะคะเดี๋ยวติดตามรายละเอียดจากน้องว่าน้องไปช่วยอพยพคนอยู่ส่วนไหนนะคะ น้องบอกว่า เนี่ยจุดเนี้ยที่กำลังจะเข้าไปดูเนี่ย ได้รับแจ้งมาว่าน้ำเนี่ยท่วมสูงถึงหน้าอกแล้วจากเมื่อวานนี้เพิ่งถึงเอวเองนะ น้ำมาเร็วมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะน้ำใจที่ลูกเพจช่วยกันสนับสนุนมาทั้งกำลังเงินแล้วก็กำลังของ วัตถุดิบนะคะ ก็กลายมาเป็นข้าวกล่อง ซึ่งข้าวกล่องข้าวกล่องเนี่ยต้องบอกว่าคนจำเป็นเรา อ่ะคุณจันชอบ ผู้ประสบภัยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการการทานการกิน แล้วข้าวกล่องตรงนี้จำเป็นกับพวกเขามากๆเพราะว่าเราเนี่ยต้องลงเรือ เอ่อ ลงเรือไปมอบให้กับตามหมู่บ้านนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยโดนตัด การสัญจรถนนน้ำท่วมหมดเลยอย่างที่บอกคือน้ำท่วมสูงสูงที่สุดในวันนี้คือระดับหน้าอกแล้วนะคะ นอกจากที่เราจะ เอาข้าวกล่องลงเรือไปนะคะก็จะมีทางเทศบาลที่จะมารับ ในตอนช่วงเช้าเพื่อเอาไปมอบให้กับชาวบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เร่งเร่งทำข้าวกล่องส่งไปให้นะคะ แล้วลุงอู๊ดไม่ได้ตักน้อยด้วยนะ ดูดูจากแต่ละกล่องสิ
ไม่ได้ต้องให้อิ่ม
เนาะ กินมื้อนึงก็ให้อิ่มให้อยู่ท้อง
ได้น้อยไปก็ไม่อิ่ม
มีใครอยู่อยู่ศรีสะเกษไหมคะที่ดู Live สดอยู่ตอนนี้ถ้ามีใครอยู่ศรีสะเกษแล้วอยากต้องการความช่วยเหลือแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าอยู่ที่จังหวัดอุบล เมื่อกี้ค่ะมาวันเนี้ย พี่จันทีมทีมพี่จันนะคะก็มียาหยีแล้วก็ฟางเนี่ยเพิ่งมาวันนี้วันแรก มาสมทบทีมนะคะ ผ่านมาตอนตอนนั่งเครื่องบินต้องไปลงที่จังหวัดอุบลเห็นมุมสูงที่จังหวัดอุบลทางนั้นน้ำก็ไม่น้อยเลยยิ่งพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับ แม่น้ำมูลนะคะ โอ้โห เหมือนรวมเป็นแม่น้ำมูลหมดเลยถนนท้องนา บ้านไหนที่อยู่ใกล้ก็จะแบบ กลายเป็นเวิ้งถูกตัดขาดไปหมดเลยนะคะ พี่พี่กรุงไทยคะวันนี้เอา ถุงยังชีพมามอบให้ใช่ไหมคะจำนวนเท่าไหร่คะ สองร้อยถุงนะคะที่กรุงไทยเอาถุงยังชีพมาช่วยสนับสนุนด้วยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณลูกเพจขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ช่วยกัน ต้องบอกว่าช่วยกันดูแลเนาะ ช่วยกันดูแลชาวบ้านที่ประสบภัยแล้วพวกเขาเป็นทุกข์กันอยู่นะคะ นี่อันนี้ทีมแม่บ้านเรานะคะ
เดี๋ยวลองถามเขาอีกทีนี้
เนาะ
จะให้เนาะ
นี่แม่ พี่พี่จันวันนี้น้ำถึงหน้าอกแล้ว หน้าอกน้องแพรเนี่ยน้องแพรกำลังจะไป นี่เพิ่งออกไปค่ะเพิ่งออกไปกับน้ารังกำลังจะไปช่วยเขาอพยพออกมา อันนี้ก็เป็นทีมแม่ๆทั้งจากทีม มูลนิธิเพชรเกษมแล้วก็จากพื้นที่นี้นะคะที่มาช่วยกันอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบ ต้องไปดูพ่อครัว อันนี้มื้อไหนคะหรือว่ามื้อนี้ยังไม่หมด ต่อเลยเนาะ ครบ ใกล้จะครบ เก้าพัน ยังคะ ยังเนาะ ต้อง เก้าพัน กล่องวันนี้ที่ อ้าวสวัสดีครับ เก้าพัน กล่องที่วันนี้ มีชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ร้องขอความช่วยเหลือมาเพื่อให้ทำกับข้าวช่วยช่วยชาวบ้านนะคะ นี่น้องกุ๊กน้องกุ๊กก็เป็นน้องที่เพชรเกษมแล้วก็เคยฝึกงานที่อีจันด้วยน้องก็อยู่ทุก ทุกความลำบากของชาวบ้านก็มาช่วยเหลืออยู่ตลอดนะคะ
เออเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงเที่ยงกว่าเที่ยงกว่ามาเบิกอ้าวเบิกได้เมื่อไหร่ทีนี้
ต้องต้องอีกกี่กระทะคะเนี่ย
โอเคโอเคเบิกมาช่วยเขาสักห้าหมื่นนะ
กะกัน
สยามเนาะไอ้
อู้อีกสิบกระทะของวันนี้ถึงจะ พอตามที่ ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ร้องขอมานะคะ ถ้าหากว่ามีใครเนี่ยอยากจะสนับสนุนผัก เนื้อสัตว์หรือว่าน้ำเนี่ยน้ำน้ำจำเป็นมากเลยนะคะตอนนี้ต้องการน้ำมากๆเพราะว่าเราก็เอาน้ำเข้าไปให้กับชาวบ้านด้วย เขาไม่สามารถออกมาถ้าใครไม่มีเรือแล้ว ก็ไม่สามารถออกมาได้หรือว่ามีลูกเด็กเล็กแดง มีคนแก่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ จำเป็นที่จะต้องอยู่ดูแลกันที่บ้านก็ไม่สามารถออกมาหาข้าวหาปลาหาน้ำให้ตัวเองกินกันได้นะคะ อันนี้เป็นผักที่ มีทั้งซื้อ ซื้อแล้วก็ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราได้รับมาต้องบอกว่ามันหมดวันต่อวันเลยจริงๆเพราะว่าจำนวนเยอะมากๆที่เราจะต้อง ต้องทำตามคำร้องขอของชาวบ้าน นอกจากเขาจะทุกข์ เรื่องน้ำแล้วเราก็อยากบรรเทาทุกข์เขาในเรื่องของ ในเรื่องของความหิวเนาะตอนนี้ที่เราช่วยเหลือได้ก็คงช่วยเหลือในเรื่องการบรรเทาคลายหิวนะคะ อีจันแล้วก็ทีมมูลนิธิเพชรเกษมนะคะก็เป็นกำลังใจให้ให้กับทุกพื้นที่เลยไม่ไม่ใช่แค่ที่ศรีสะเกษอย่างเดียวนะคะที่ ถูกน้ำท่วมทุกจังหวัดทุกพื้นที่ที่ประสบภัยเนี่ย เราขอเป็นกำลังใจให้เลยรู้เลยว่ามัน มันทุกข์หนักมาก ตอนนี้นะคะกำลัง กำลัง ทางเทศบาลมารับ อาหารไปนะคะเดี๋ยวจะเอาไปแจก อันนี้เอาไปให้หมู่บ้านไหนคะ
อันนี้เอาเข้าไปที่จุดไหนคะตรงนี้ของจุดไหนคะเอาหก
ตรงท่าเรือตรงนั้นน้ำขนาดไหนแล้วคะ อ๋อเอาไปไว้ที่โรงเรียนเป็นศูนย์อพยพ
เอา อัดข้างหน้าให้เต็มเลย
แต่ว่ามันจะยกมันจะเยอะหน่อยตรงนี้
อืม
เพราะว่ามันจะมี
กระจายกันไปข้างนอกกินข้าว
คนที่อพยพแล้วก็ที่อยู่รอบๆนั้นเยอะอยู่
คนอพยพตอนนี้ประมาณกี่คนแล้วคะ
อพยพเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวนะครับมันมันมีหลายจุดเนาะเดี๋ยวตัวตัวเลข
อันนี้นะคะก็จะเอาไปรวมที่ที่โรงเรียนอะไรนะคะ
เทศบาลหกมิ่งเมืองครับ
เทศบาลหกนะคะซึ่งเป็นศูนย์อพยพแล้วก็เดี๋ยวกระจายไปต่อต่อให้กับที่ชาวบ้านอยู่เนาะ
ตอนนี้มันมีผู้ผู้อพยพทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คนนะครับ
ที่เราช่วยออกมา
ใช่ที่ข้าวกล่องชุดนี้จะไปส่งทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย คนครับ สิบสามจุด
หนึ่งพันเก้าร้อย คนนะคะที่
ใช่ครับ
ไปกี่รอบแล้วคะเนี่ย
อันนี้รอบที่สามแล้วครับ
รอบที่สาม
สามก็แต่ละคันก็กระจายกันคันนี้รถเอารถเล็กมันเร็วกว่าถ้าหกล้อมันมันไปเคลื่อนตัวยาก
อืม อ๋อ
เทศบาลก็เลยใช้รถเล็กดีกว่า
นี่
กระจาย
ทางเทศบาลเอารถกระบะนะคะมารับข้าวเพื่อเอาไปให้กับชาวบ้านที่อพยพออกมาแล้วก็รวมถึงกับชาวบ้านที่อยู่รอบๆเทศบาลหกนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะลูกเพจฮัลโหล
นั่นสิ
ฮัลโหล
สามเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่
อ๋อเหลือเหลือจุดจุดสะพานขาวครับจุดจุดสะพานขาวอ่าวดีครับ
โอเคแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว เราไปดูถุงยังชีพนะคะวันนี้ทาง กรุงไทยใจดีขออนุญาตเปิดถุงยังชีพดูได้ไหมคะว่าด้านในมีอะไรบ้าง
ค่ะ
โอ้ครบ ของใช้จำเป็นครบเลยนะคะ อ่า
ค่ะ ถุงขยะ
นี่มีถุง ถุงดำถุงขยะ
ข้าวสาร มีน้ำเปล่า มีมาม่า มีปลากระป๋อง อันนี้น่าจะเป็นยาหม่อง ค่ะ
ครบเลย
แล้วก็สเปรย์
ทิชชู่สเปรย์กันยุง
ใช่
น้ำท่วมยุงมา
ใช่
ชัวร์แน่นอน อ่ะฮะ ได้ นี่นี่เป็นถุงยังชีพสองร้อยถุงใช่ไหมคะที่มามอบให้ก็คือถุงหนึ่งก็อัด อัด บางอืม ตรงนี้นะคะก็เป็นถุงยังชีพที่กรุงเทพนำมามอบให้ก็อัดแน่น อัดแน่นเต็มถุงเลยแล้วถุงใหญ่มาก มีมาม่ามีปลากระป๋องแล้วก็มีทิชชู่มีของใช้จำเป็น สำหรับ สำหรับผู้ประสบภัยนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้ทาง ลุงอู๊ดแล้วก็ทีมมูลนิธิ กระจายตรงนี้นะคะว่ากลุ่มไหนที่ใช้ เหมาะสมกับการใช้ถุงยังชีพซึ่งตรงนี้จะต้องเป็นครอบครัวที่น้ำท่วมแต่ว่ายังสามารถทำครัวได้เนาะ เขาถึงจะหุงข้าว ทำมาม่าได้บางได้บางส่วนก็ได้อย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวนะเราต้องเดิน เรือเนี่ยคนส่งออกอยู่น้ำอยู่ส่งนะเรือออกค่อยเอาของข้างในแป๊บเดียว
ลุงอู๊ดลุงอู๊ดทำไปกี่กล่อง
แล้วก็ สลับกันลงก็ได้ไม่ต้องลงไปกันหมดหรอกเรือเพราะว่าเรือมีจำกัดแค่สี่ลำ
เนี่ยตอนนี้
อะไรนะ เราจะไปที่เที่ยวเดียวเลยที่เดียวเลยเกาะกลางน้ำ ครับ
เนี่ยลุงอู๊ดทำไปกี่กล่องแล้ว
ทำไปกี่กล่องแล้วอ่ะประมาณประมาณสองพันแปดแล้ว
ใช่ สองพันแปด
ใช่
แล้วกว่าจะครบเก้าพันนะ
ใช่ก็ไปทั้งวันนะครับ
อืม
ทั้งวัน
แล้วเนี่ยลุงอู๊ดก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยอย่างเดียวด้วย
อยู่อยู่
แล้วเดี๋ยวก็จะไปยก
ทั้งอยู่ทั้งไปทั้งไปทั้งลงน้ำทั้งขึ้นมานี่ต้องต้องมอนิเตอร์ทุกทุกอย่างแต่แต่ละทีมมันก็มี
ของ
head อยู่
อือฮึ
โดยลุงอู๊ดวาง head ไว้หมดแล้ว
ค่ะ
นะครับส่วนลุงอู๊ดเองก็จะมองภาพรวมใหญ่ทั้งหมดตรงไหนขาดอะไรอะไรยังไงนะครับแต่แต่ละทีมไม่ว่าจะเป็นทีมเรือทีมทางน้ำนะครับทีมกู้ภัย
อืม ค่ะ
ทีมอพยพนะครับอันนั้นก็มี head อยู่
อ่าฮะ
นะครับทีมครัวอย่างเงี้ยฮะทีมครัวก็ลุงอู๊ดก็ดูกับป้าลอยนะครับป้าลอยก็จะเป็นตัวหลักส่วนลุงอู๊ดก็จะมองภาพรวมทั้งหมดแล้วก็มา
ค่ะ
comment present กันอีกทีนึงว่าทีมไหนเป็นยังไงในแต่ละวันนะครับมีการสรุปข้อมูลว่าวันนี้ได้ช่วยเหลือใครไปเท่าไหร่
อืม อืม ค่ะ
พื้นที่ไหนบ้างที่ยังยังไม่ได้ช่วยเหลือคำว่ายังไม่ได้ช่วยเหลือเนี่ยหมายความว่า
อืม
เขาประสบภัยทีหลัง
ค่ะ
เนื่องจากน้ำมันขึ้นมาทีหลัง
อือฮะ
ก็ยังไม่ได้ช่วยเหลือก็ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือ
เนี่ยเห็นว่ากำลังจะไปอพยพคนน้ำถึง
ตอนนี้ทีมเรือไปอพยพอยู่เนื่องจากเข้าท่วมใหม่
อ๋อเป็น
น้ำเข้าท่วมใหม่เพราะน้ำมันเติมเรื่อยๆถึงจะไม่มีฝนแล้วนะครับไม่มีฝนแล้วแต่น้ำก็ยังเติมมาจากด้านบนเติมมาเรื่อยๆ
อ๋อ โอ้
ถ้าน้ำที่นี่ลดหมายความว่าน้ำที่นี่จะไปที่อุบล
อ่ะ
ถูกต้องครับ
ไหลไหลไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ใช่นะฮะ
เนี่ยเดี๋ยวพอตอนเย็นเดี๋ยวก็จะเห็นลุงอู๊ดไป ลอยคออยู่ในน้ำพี่จันบอกว่าลุงอู๊ดไม่สบายไปแล้วด้วย
ใช่เมื่อวานไม่สบาย
ดีขึ้นยังคะ
ดีขึ้นแล้วครับอัดยาอย่างเดียว
ไม่พักด้วยนะคนนี้ ตรงนู้นที่เห็นเป็นแท่งๆนะคะ
จับรถมาขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำ
ตรงนั้นน่ะ คือกำลัง หุงข้าวนะคะ หุงข้าวทีละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกกระทะแต่ หกกระทะแต่ว่าปริมาณเนี่ยปริมาณตามความสูงของถังเลยนะคะ เราก็ต้องทำแข่งกับเวลาเพราะว่าถือว่า มันก็เป็นไม่รู้ว่าคนที่เขาได้รับเนี่ยจะเป็นมื้อแรกหรือมื้อที่เท่าไหร่ก็ตามแต่ ทุกความหิวอ่ะมันมันทรมานเนาะ อย่างที่ลุงอู๊ดบอกนะคะก็ถ้าหากว่าน้ำที่นี่ลดเดี๋ยวน้ำก็จะไหลลงไปที่อุบลต่อแต่ว่าตอนเนี้ยที่นี่ยังไม่ลดไงที่ศรีสะเกษเนี่ยน้ำยังเพิ่มเพิ่มขึ้น ขนาดเมื่อวานนี้ฝนไม่ตกแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เพิ่มเพิ่มขึ้นถึงระดับหน้าอกเลยแล้วก็มีพื้นที่ใหม่ที่เกิดน้ำท่วมด้วย มาช่วยกันตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย หกโมงนี่เป็นเป็นทีมหั่นหน่อไม้นะคะ ถ้าเนี่ยก็เป็นทีมของเทศบาลที่มาช่วยช่วยโรงครัวของเรานะคะก็อย่างที่บอกทุกคนต้องช่วยกันเนาะตอนนี้ช่วย ใครที่มีกำลังไม่ว่าจะกำลังอะไรก็ตามเนี่ย ก็มาช่วยกันหลายหลายน้ำใจเลยทีเดียว สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งโรงครัวเนี่ยอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากสนับสนุน กำลังของวัตถุดิบหรือว่า หรือว่ากำลังเงินหรือกำลังของตัวเองเนี่ยมามาได้ที่ ศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมเมืองศรีนะคะหรือว่าที่เรียกว่าเกาะกลางน้ำจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ถ้าใครอยากร่วมร่วมกำลังเป็นสนับสนุนเงินในการนำไปซื้อวัตถุดิบนะคะก็สามารถเข้าไปที่เพจอีจันได้เลย เพจอีจันเนี่ยปักหมุดเอาไว้แล้ว เข้าไปดูรายละเอียดตรงนั้นได้เลยนะคะหรือใครเนี่ยอยากสนับสนุนเป็นของก็อย่างที่บอกคือมาที่เกาะกลางน้ำจังหวัดศรีสะเกษนะคะหรือว่าศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมเมืองศรี search มาได้เลยนะคะ search พิกัดมาได้เลย แล้ว แล้วเราก็มาเจอกันที่นี่นะคะมาช่วยกันมาช่วยคลายทุกข์ให้กับผู้ประสบภัยนะคะ นี่ โอเคอันนี้เป็นบรรยากาศของในช่วงเช้านะคะที่ทุกคนต้องเร่งมือกันทั้งทำอาหาร เพื่อที่จะเอาไปมอบให้กับผู้ประสบภัยวันนี้ เก้าพันสองร้อย กล่องเยอะ เยอะกว่าทุกๆวันที่ผ่านมาเลยนะคะวันแรกเนี่ย แปดพัน วันต่อมา เจ็ดพันห้าร้อย วันที่สอง เจ็ดพันห้าร้อย วันที่สาม เจ็ดพันห้าร้อย ซึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยเราเราก็อุ๊ยแอบดีใจนะว่ามีผู้ประสบภัยน้อยลงหรือเปล่าแต่พอมาเป็นวันนี้นะคะ ยอดของผู้ประสบภัยและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น เป็นขอขอแรง ขอแรงของ
เอาเดินนะถุงยังชีพขึ้นรถเลย
ข้าวกล่องเนี่ยมาถึง เก้าพันสองร้อย คน เออ เก้าพันสองร้อย กล่องนะคะ มันเยอะขึ้นมาก เยอะขึ้นแบบกระโดดเลย ลุงอู๊ดเดี๋ยวไปซื้อไปซื้อวัตถุดิบตอนไหนคะ
อะไรนะครับ
ซื้อวัตถุดิบ
เราต้องสั่งจากแมคโคร
แล้วเดี๋ยวเขาจะมาส่ง
ใช่วันนี้สั่งไก่ หนึ่งพันสองร้อย กิโล
อืม
ข้าวสารห้าสิบกระสอบ
อืม
กล่องโฟม สี่หมื่น ใบ
โอ้โห
ใช้งบประมาณเยอะครับทำครัว
อืม
นะฮะเพราะว่ามันต้องทำอ่ะแล้วก็วัตถุดิบมันต้องดีอ่ะ
ใช่แล้วมันก็ต้องอิ่ม
อืมมันต้องดี ใช่ อ่ะขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
อ่ะสาวๆมา โอเคนี่เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะคะเราก็จะเร่งมือกันทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อบรรยากาศการช่วยเหลือการให้ความช่วยเหลือแล้วก็
เดี๋ยวของชุดนี้เราจะไปหลังเรือนจำนะ
อืม
หลังเรือนจำนี่มิดน้ำ
มิหลังคาไม่เหลือ
ยายหยีมายังไม่เห็นน้ำท่วมเลยใช่ไหม
ใช่ที่เนี่ย
เดี๋ยวจะพาไป
ก็แบบโอ้ขับ
รอบเมืองเลยรอบเมืองศรีสะเกษท่วมทั้งหมด <laughs>
มึงเดี๋ยวเรา
เยอะมาก น้ำขึ้นด้วยนะไม่มีลดเลยนะมีแต่ขึ้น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 ทุกวันเลย
ใช่เพราะให้น้องแพรรายงานสถานการณ์มาบอก
ขึ้นทุกวันเลย
เอ้าวันนี้ขึ้นเหรอพี่อะ
ถ้าลด ถ้าน้ำลดหมายความว่าน้ำที่เนี่ยจะต้องไปอุบล
ย้ายไปต่อไหม
ใช่
อ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะคะเดี๋ยวออกออกพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยไปคุยไปหา ไป ไปกอดหัวใจเขาอะเนาะคนที่ประสบภัยทุกคนทุกแน่นอน เมื่อกี้ลุงอู๊ดบอกว่ามิดน้ำเลยมิดน้ำก็คือหลังคา หลังคามิด เรายังไม่เห็นภาพนะคะว่าพื้นที่ที่ลุงอู๊ด ไปตรวจสอบมาเนี่ย มันหนักขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ โอเคขอบคุณทุกคนนะคะที่ร่วมเป็นกำลังใจให้กับ ทางชาวบ้านที่ศรีสะเกษผู้ประสบภัยทุกคนนะคะ ส่งกำลังกำลังใจกันเข้ามาเยอะๆนะ กำลังใจนี่แหละถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะก็ถ้าหากว่าในนี้เนี่ยมีผู้ประสบภัยไม่ว่าจะศรีสะเกษหรือจังหวัดไหนเนี่ยก็อีจันแล้วก็ทางอีจันเองก็ขอเป็นตัวแทนของสังคมอีจันแล้วก็ทางมูลนิธิเพชรเกษมนะคะ เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆน้ำมาเดี๋ยวมันก็ไป สู้ๆนะคะทุกคน